สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานามาพาทุกคนฝึกท่าที่ช่วยลดหน้าท้องนะคะ กระชับขากระชับสะโพกกันค่ะ คลิปนี้ของเราจะฝึกเป็นท่านอนกันนะคะ ทั้งนอนหงายนอนตะแคงค่ะ เป็นท่าที่ไม่ยาก ผู้เริ่มฝึกใหม่ ผู้เริ่มออกกำลังกายสามารถฝึกได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกพร้อมๆกันค่ะ เริ่มจากนอนหงายราบพื้นเลยนะคะ ขาตึงเท้าชิดไปก่อน แขนวางพื้นด้านข้างลำตัวค่ะ งอเข่าสองข้างขึ้นมา เก้าสิบ องศา สูดลมหายใจเข้า หายใจออก เข่าองศาเท่าเดิมนะคะ ค่อยๆลดปลายเท้าสองข้างลงไปแตะที่พื้น เขม่าท้องไว้ ใช้การขยับช่วงข้อต่อสะโพก หายใจเข้างอเข่าสองข้างกลับขึ้นมา หายใจออกลดปลายเท้าลงไปแตะที่พื้น งอเข่าขึ้น ลดปลายเท้าแตะพื้น ขึ้น อีกสองรอบค่ะ หายใจออกเท้าแตะ ขึ้น เท้าแตะพื้น งอเข่ากลับขึ้นมา หายใจเข้า หายใจออก ยกขาซ้ายยืดขาขวาออกไปข้างหน้า งอเข่าสองข้างกลับมาตรงกลาง ยกขาขวายืดขาซ้ายออกไปด้านหน้า งอเข่ากลับ ยกขาซ้ายยืดขาขวาออก งอเข่าสองข้างกลับ ยกขาขวายืดขาซ้าย พับเข่ากลับมา ยกขาซ้ายยืดขาขวา ลดขาขวาใกล้ๆพื้นนะคะ งอเข่ากลับ ยกขาขวายืดขาซ้าย งอเข่ากลับ อีกสองรอบ ยกขาซ้ายยืดขวาออก งอกลับตรงกลาง ยกขาขวายืดขาซ้ายออก พับขากลับเข้ามา ยกขาซ้ายยืดขาขวา งอเข่ากลับ ยกขาขวายืดขาซ้ายเหยียดขาตึง งอเข่ากลับเข้ามา หายใจเข้า หายใจออก แยกเข่าสองข้างออกจากกันปลายเท้าแตะกันไว้ แล้วเราแยกขาสองข้างเหยียดออกไปให้กว้าง ยืดขาตึง พับเข่ากลับปลายเท้าแตะ รวบเข่ากลับมาชิดตรงกลาง เปิดสะโพกเข่ากว้าง ยกสองขาเหยียดตึงแยกออกจากกัน พับขากลับเข้ามา รวบเข่าชิด เปิดสะโพก แยกขากว้าง พับเข่า รวบเข่าชิด อีกสองครั้ง เปิดสะโพก แยกขา พับเข่า เข่าชิด เปิดสะโพก แยกขา พับเข่า เข่าชิดกัน ลดปลายเท้าลงไปแตะที่พื้น ชันเข่าเท้ากว้างประมาณสะโพก แล้วเราเขย่งปลายเท้าขึ้นมาใช้ปลายเท้าดันพื้นส้นเท้าไม่แตะพื้นนะคะ นึกถึงเวลาเราเขย่ง หายใจเข้าปลายเท้าดันพื้นยกสะโพกขึ้น ขึ้นไปแล้วขมิบก้น เขม่าท้อง ลง ขึ้น ลง ยกสะโพกขึ้น ลง อีกสองค่ะ ขึ้น ลง ยกสะโพกขึ้น ลง วางฝ่าเท้า ยืดแขนขวาขึ้นไปด้านบนเหนือศีรษะแล้วตะแคงตัวมาทางขวา เอามือขวาของเราเท้าต้นคอ มือซ้ายของเราดันพื้นด้านหน้า งอเข่าสองข้างขึ้นมาด้านหน้าเรา เก้าสิบ องศา จัดระเบียบร่างกายพร้อมแล้ว หายใจเข้า เปิดสะโพก ยกขาซ้ายขึ้นมาก่อน ยืดขาซ้ายขึ้นไปหาเพดาน ค่อยๆโน้มขาของเราลงมาแตะพื้นด้านหน้า พับเข่ากลับมาขาชิด เปิดสะโพกซ้ายขึ้น ยกขายืดหาเพดานได้แค่ไหนเอาแค่นั้น โน้มขาลงมาแตะพื้นข้างหน้า พับขากลับ เปิดสะโพกซ้ายขึ้น ยืดขาหาเพดาน โน้มขาแตะพื้นข้างหน้า พับเข่ากลับ อีกสองครั้งค่ะ เปิดสะโพกขึ้น ยืดขาหาเพดาน โน้มขาแตะพื้นข้างหน้า พับเข่า เปิดสะโพกซ้าย ยืดขาหาเพดาน โน้มขาแตะพื้นข้างหน้า พับเข่ากลับ สลับข้าง ตะแคงตัวไปด้านซ้าย เอามือซ้ายเท้าต้นคอ มือขวาลองวางพื้นข้างหน้าไว้ ได้แล้วเรางอเข่าสองข้างขึ้นมา เก้าสิบ องศาไว้ก่อน จัดระเบียบร่างกายพร้อมแล้วนะคะ หายใจเข้าเปิดสะโพกขวาขึ้น หายใจออกยืดขา ลดขาแตะพื้นข้างหน้า พับเข่ากลับ เปิดสะโพก ยืดขา ลดขาแตะพื้นด้านหน้า พับขากลับ เปิดสะโพกขึ้น ยืดขาหาเพดาน โน้มขาแตะพื้นข้างหน้า พับขากลับ อีกสองค่ะ เปิดสะโพกขึ้น ยืดขาหาเพดาน โน้มขาแตะพื้นข้างหน้า พับขากลับ เปิดสะโพกขึ้น ยืดขาหาเพดานตึง โน้มขามาข้างหน้า พับขากลับ มือกดพื้น ดันตัวขึ้นมานั่ง เอาฝ่าเท้าประกบกันนะคะ เข่าแยกกว้างไว้ วางมือสองข้างที่หัวเข่า หันปลายนิ้วมือเข้าหากันกลางข้อศอก หายใจเข้า หายใจออกมือผลักเข่าโน้มตัวด้านหน้า สี่สิบห้า องศา หายใจเข้ายกหลังกลับตรงกลาง หายใจออกโน้มตัวด้านหน้า สี่สิบห้า องศา ยืดคอตรง ขึ้น โน้มตัวด้านหน้า ครึ่งทางพอ ยกหลังขึ้น อีกสองครั้ง หายใจเข้า หายใจออกโน้มตัวด้านหน้า ขึ้น โน้มตัวด้านหน้า กลับตรงกลาง หายใจเข้า หลังตรงผ่อนลมหายใจออก เหยียดขากลับเข้ามาขัดสมาธิค่ะ ใครเหนื่อยมือวางเข่าหลับตานิ่งนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว พักให้หายเหนื่อยก่อนแล้วค่อยคลายท่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ท่าในคลิปนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ค่อยๆฝึกตามไปนะคะ ใครมีถุงทรายแบบนี้ สามารถใส่ที่ข้อเท้าแล้วถ่วงได้นะคะ จะช่วยเพิ่มแรงต้านให้กับท่านั้นๆค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ